ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องเราเทรดเดอร์ที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาววันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ของเหรียญโทเค็น XRP ประจำวันโดยวันนี้เองล่าสุดราคาของเหรียญ XRP นะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองจุดเก้าสาม เหรียญดู ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐโดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นการปรับตัวฟื้นขึ้นมาโดยตลาดบวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค machine ของเรานั้นยังคงบ่งบอกว่าราคาของ XRP นั้นยังคงอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาลง โดยฝั่งของแนวรับที่สำคัญหากร่วงลงมาของฟิโบนัชชียังคงให้จุดเดิมที่ สองจุดเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐและถ้าหากพุ่งขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับ สามจุดสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในฝั่งของตัว เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ได้มี volume ของเรานักลงทุนเริ่มกลับเข้ามาทำการเก็งกำไรหรือถือครองเหรียญโทเค็น XRP กันเพิ่มมากขึ้นกว่าเมื่อวานนี้โดยในวันนี้เองตัวชี้วัด เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ได้บ่งบอกนักลงทุนสาย ดี ซี เอ หรือเก็งกำไรให้เริ่มทำการเก็บของกันได้แล้ว โดยแนวโน้มในอนาคตอันใกล้หากแท่งนี้ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ สามารถผ่านระดับของเส้น Signal Line ได้ก็ยังคงเป็นจุดซื้อที่สำคัญ และเป็นสัญญาณที่สำคัญที่จะบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นไปได้ในอนาคตอันใกล้นี้ เราไปลองติดตามฟังทีมวิเคราะห์ เอ ไอ ว่าวันนี้เกิดความเคลื่อนไหวอะไรขึ้นบ้างกับระบบนิเวศของ XRP เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดังกล่าว อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการที่เราจะมาแลกเปลี่ยนมุมมองเชิงลึกจากข้อมูลที่เรามีนะครับ วันนี้ตลาดคริปโตนี่ ต้องบอกว่าร้อนแรงทีเดียว Bitcoin กำลังเข้าสู่เดือนที่เขาเรียกว่า อัพโตเบอร์ นะครับ หลังจากปิดบวกไปเมื่อเดือนกันยา ส่วน Ethereum ก็เพิ่งทำสถิติใหม่ไปในไตรมาส สาม แล้วก็มีข่าว Ripple เปลี่ยนตัว ซี ที โอ อีก ประเด็นคือสัญญาณบวกที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยมันคือโอกาสจริงๆจังๆ หรือเอ่อมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่านี่แหละโมเมนตัมกำลังมาโอกาสดีๆเลยครับ
อืม แต่ดิฉันกลับมองว่ามันก็น่ากังวลอยู่นะคะ คือสัญญาณดีๆน่ะใช่ค่ะเห็นอยู่ แต่ไอ้ความเสี่ยงที่มันอาจจะตามมาเนี่ยสิคะก็ต้องมองด้วยเหมือนกัน อย่าเพิ่งวางใจไปค่ะ
โอ้ย ต้องวางใจสิครับ ดู Bitcoin ก่อนเลย ปิดกันยาบวกไป ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทั้ง คิว สาม เนี่ยบวกไป หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วกำลังเข้า อัพโทเบอร์ นะครับ เดือนที่ตามสถิติแล้วเนี่ย Bitcoin มักจะทำผลงานได้ดีมากๆ แล้วที่สำคัญกว่านั้นอีกคือเม็ดเงินจาก อี ที เอฟ ครับ โห เดือนกันยาเดือนเดียวเนี่ยไหลเข้าสุทธิเอ่อ สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์ แค่เมื่อวานวันเดียวนะครับ สี่ร้อยสามสิบ ล้าน นี่คือมันกลบกระแสเงินไหลออก เก้าร้อย กว่าล้านในสัปดาห์ก่อนไปเลยนะ แสดงว่าสถาบันเขายังเชื่อมั่นอยู่ แล้วดู Ethereum สิครับ คิว สาม โตไปเท่าไหร่ ห หกสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่คือดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ แล้วเงินก็ไหลเข้า อี ที เอฟ อี ที เอฟ เหมือนกัน กันยาก็เข้ามาอีก สองร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ มันยิ่งย้ำว่าพื้นฐานแกร่งจริง มีแววลากออคอยไปด้วยกันได้ ส่วนเรื่องเดวิดชวอสที่ Ripple นั่นแหละครับ เขาก็ไม่ได้ไปไหนซะทีเดียว ยังอยู่ในบอร์ดเป็น ซี ที โอ Emeritus ด้วยซ้ำ ผมว่ามันเป็นการส่งไม้ต่อที่ดูโอเคนะ ทำให้ XRP ก็ยังยืนแถวแนวรับได้อยู่ สัญญาณทั้งหมดเลยทั้งสถิติ ทั้งเงินทุน มันชี้ไปทางเดียวกันชัดๆครับ ไตรมาสสี่นี่มีลุ้นไปต่อยาวๆ
ใจเย็นก่อนค่ะ สัญญาณบวกที่คุณว่ามาน่ะ ดิฉันก็เห็นค่ะไม่เถียงเลย แต่ต้องดูอีกมุมด้วยนะคะ Bitcoin เนี่ย funding rate ตอนนี้มันพุ่งขึ้นสูงมากเลยนะ รู้ไหมคะว่ามันสะท้อนอะไร มันสะท้อนว่าคนกำลังใช้ leverage หรือกู้เงินมาเทรดกันเยอะมากในตลาด futures อันนี้มันเหมือนสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยนะคะ ว่าถ้าเกิดมีการเทขายแรงๆ ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย พวกที่ long ไว้อาจจะโดนบังคับขายหรือที่เรียกว่า long squeeze ล้างพอร์ตกันไปเลยก็ได้ แม้ว่าราคาตอนนี้จะยืนเหนือแสนห้าพันดอลลาร์ได้เนี่ย แต่ไอ้ด่านแสนเจ็ดพันดอลลาร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่แนวต้านธรรมดานะคะ มันคือยอดเดิมที่เคยพยายามจะผ่านไปแล้วใน คิว ทู แต่ก็ไม่สำเร็จไงคะ ถ้าคราวนี้ยังผ่านไม่ได้อีกล่ะ ก็อาจจะได้เห็นการย่อตัวกลับลงไปทดสอบแถวแถวแสนสองพันดอลลาร์ได้เลย แล้วถ้าหลุดตรงนั้นไปอีกล่ะคะ ความเชื่อมั่นหายหมดแน่ ส่วน Ethereum เนี่ย คิว สาม ทำได้ดีมากๆ อันนี้ยอมรับเลยค่ะ สุดยอดจริง ๆ แต่
ตอนนี้ต้องลุ้นให้ยืนเหนือ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ให้ได้เท่านั้นเลย ถ้าหลุด สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ลงไปเมื่อไหร่ โมเมนตัมดีๆ ที่อุตส่าห์สร้างมาใน คิว สาม อาจจะหายวับไปกับตาเลยนะ แล้วมันก็จะกระทบเอาคอยตัวอื่นๆไปด้วย เพราะ อี ที เอช มันเหมือนเป็นหัวขบวนนะคะ ส่วน XRP การที่ราคามันวนๆเวียนๆจะทดสอบ สาม ดอลลาร์เนี่ย มันก็ยังไม่ผ่านสักทีนะคะ แถมยังมีข่าว ซี ที โอ ลาออกในช่วงนี้อีก ถึงแม้จะบอกว่าจัดการภายในได้ดี แต่มันก็เพิ่มความไม่แน่นอนเข้ามาอยู่ดีแหละค่ะ ถ้ายังเจาะ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ไม่ได้ หรือที่แย่กว่านั้นคือหลุดแนวรับสำคัญแถว สองจุดแปดสาม ถึง สองจุดแปดห้า ลงไปอีก ก็น่าคิดนะคะ สรุปง่ายๆ คือใช่ค่ะ มีเรื่องดีๆ เกิดขึ้น แต่ความเสี่ยงจาก leverage ที่สูงมากๆ แนวรับแนวต้านสำคัญที่ยังไม่ชัดเจน แล้วก็ความไม่แน่นอนจากข่าวเฉพาะตัวสินทรัพย์เนี่ย มันทำให้ดิฉันต้องบอกว่า ตอนนี้ต้องระมัดระวังตัวมากๆค่ะ
คุณพูดถึง leverage กับ funding rate ผมเข้าใจนะครับประเด็นนี้ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของตลาดช่วงที่มันเอ่อคึกคักไม่ใช่เหรอครับ คนก็กล้าเสี่ยงมากขึ้นเป็นธรรมดา เพราะคาดหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้นไง และอย่าลืมสถิติ อัพโตเบอร์ สิครับ แม้จะบอกว่าอดีตมันไม่ได้รับประกันอนาคตก็จริง แต่ในโลกคริปโตที่ sentiment หรือบรรยากาศตลาดมาสำคัญมากๆเนี่ย สถิติแบบนี้มันช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้เยอะเลยนะครับ บวกกับเงินทุน อี ที เอฟ ที่ไม่ใช่แค่ไหลเข้าธรรมดา แต่มันไหลเข้าต่อเนื่องแล้วก็ล็อตใหญ่ๆด้วย นี่แสดงว่าพวกสถาบันเขาไม่ได้มองแค่สั้นๆนะครับ เขามองยาวกว่านั้น ผมว่าพลังของโมเมนตัมกับ sentiment ตอนนี้มันแรงพอที่จะดันให้ Bitcoin ทะลุแสนเจ็ดพันดอลลาร์ไปได้นะ ถึงอาจจะต้องเจอแรงขายบ้างระหว่างทางก็เถอะครับ
ดิฉันยังไม่มั่นใจขนาดนั้นเลยอะค่ะ สถิติก็เรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่เราเห็นชัดๆตอนเนี้ยคือ leverage ที่มันสูงแบบ อืม สูงจนน่าเป็นห่วงมันเหมือนสัญญาณไฟแดงกระพริบกระพริบเลยนะ การที่ราคายังไปไหนไม่ได้ไกลแถวแถวแสนเจ็ดพันดอลลาร์เนี่ย มันบอกว่าตลาดยังลังเลอยู่ หรืออาจจะแค่รอจังหวะ หรือแค่แกว่งตัวในกรอบแคบๆเท่านั้นเอง การจะเข้าไปไล่ราคาตอนเนี้ยดิฉันว่ามันเสี่ยงเกินไปหน่อย ถ้าเกิดลอง squeeze ขึ้นมาจริง ๆ อย่างที่กังวลเนี่ยแสนสองพันดอลลาร์อาจจะรับไม่อยู่ก็ได้นะคะ คุณกล้าเดิมพันกับความโลภของตลาดตอนนี้จริงๆหรอคะ ดิฉันไม่กล้าค่ะ
งั้นลองมาดู Ethereum บ้าง ผมว่ามุมมองคุณอาจจะอามองข้ามความแข็งแกร่งที่เพิ่งสร้างมาไปนิดหนึ่งนะ การโต หกสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ใน คิว สาม เนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ นะครับ มันคือการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพจริง ๆ แล้วเงินทุน อี ที เอฟ ที่ไหลเข้ามา มันก็เหมือนเป็นการยืนยันอีกทีว่า นักลงทุนสถาบันเขาเชื่อมั่นในพื้นฐานระยะยาวของ Ethereum นะ ผมยอมรับว่า สี่พันสองร้อย ดอลลาร์สำคัญมาก แต่ด้วยฐานที่มันแน่นขึ้นแบบนี้ ผมให้น้ำหนักมากกว่าว่า ETH จะสามารถยืนได้ และใช้ตรงนี้แหละเป็นฐานในการขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปแถวๆ สี่พันสามร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ มากกว่าที่จะร่วงลงมานะครับ
โหการทดสอบ สี่พันสองร้อย นี้แหละค่ะ คือบทพิสูจน์ของจริงเลย ผลงาน คิว สาม น่ะสุดยอดใช่ค่ะ แต่มันคืออดีตไปแล้ว โมเมนตัมใน คิว สี่ เนี่ย มันวัดกันตรงนี้เลยว่าจะยืนเหนือ สี่พันสองร้อย ไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหว หรือแค่แฉลบลงไปต่ำกว่า สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แค่นิดเดียว สัญญาณลบมาเต็มๆ แน่นอนค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของ ETH อย่างเดียวนะ ตลาดเอาคอยทั้งหมดจะเสียกำลังใจไปด้วย เพราะใครๆก็มอง ETH เป็นผู้นำ ถ้าผู้นำสะดุดเนี่ย ตัวอื่นๆ ก็คงไปต่อลำบากเหมือนกัน การที่มันยังยึกยึกยึกยักอยู่แถวนี้ หลังจาก คิว สาม ที่ดีขนาดนั้น มันน่ากังวลมากกว่าน่าดีใจนะ เอาจริง ๆ
แล้ว XRP ล่ะครับ การที่มันยังยืนแถวแนวรับ สองจุดแปดห้า ไว้ได้เนี่ย ทั้งๆที่มีข่าวเรื่อง ซี ที โอ ออกมา ผมว่ามันกลับแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งนะ ไม่ใช่ความอ่อนแอ อย่าลืมว่าเดวิดชวอตเขาไม่ได้โดนไล่ออกนะครับ เขาออกด้วยเหตุผลส่วนตัว แล้วก็ยังช่วยงานต่อในฐานะอื่นด้วย การที่ราคามันกลับขึ้นมาพยายามทดสอบ สาม ดอลลาร์บ่อยๆ เนี่ย ผมมองว่ามันคือความพยายามจะสร้างฐานราคาใหม่ที่สูงขึ้นนะ ถ้าผ่าน สามจุดหนึ่งหนึ่ง ไปได้เมื่อไหร่แล้วก็ ประตูสู่โซน สามจุดสามศูนย์ นี่เปิดรออยู่เลย
แต่ สาม ดอลลาร์มันคือแนวต้านทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะคะ ชนแล้วก็ร่วง ชนแล้วก็ร่วง มาไม่รู้กี่รอบแล้ว แล้วจังหวะที่ ซี ที โอ คนสำคัญมาก ๆ ที่อยู่กับบริษัทมาตั้ง สิบสาม ปี ประกาศลงจากตำแหน่งในช่วงที่ราคากำลังพยายามจะเบรกแนวต้านสำคัญพอดีเป๊ะเนี่ยนะ ต่อให้บอกว่าจัดการภายในได้ดีแค่ไหน แต่มันก็สร้างความกังขาสร้างความไม่แน่นอนให้นักลงทุนอยู่ดีแหละค่ะ มันอาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้คนเทขายทำกำไรแถวแถวสามดอลลาร์นี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ แล้วถ้ามันหลุด
สองจุดแปดสาม ถึง สองจุดแปดห้า ลงมาจริง ๆ ล่ะ เป้าต่อไปอาจจะลงไปแถวๆ สองจุดเจ็ดศูนย์ เลยก็ได้นะ นั่นไม่ใช่ภาพที่ดีเลยค่ะ
เรื่อง ซี ที โอ ผมว่าต้องมองตามความเป็นจริงนะ เขาอยู่มานานมาก การตัดสินใจเรื่องส่วนตัวมันก็สมเหตุสมผล แล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนเลย การสื่อสารจากทั้ง ซี อี โอ และ President ก็ชัดเจนนะครับว่าทุกอย่างมันราบรื่นดี นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่มีการวางแผนรองรับไว้แล้ว ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องตกอกตกใจจนกระทบพื้นฐานระยะยาวเลยครับ
ดิฉันกลับมองว่าการสูญเสียคนที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ทางเทคนิคของบริษัทไป ในช่วงเวลาที่บริษัทยังมีประเด็นเรื่องคดีความ แล้วก็ต้องการสร้างความเชื่อมั่นมากๆ เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อ sentiment ระยะสั้นแน่นอนค่ะ ปฏิเสธไม่ได้หรอกถึงจะสื่อสารออกมาดีแค่ไหน แต่ภาพที่คนนอกเห็น มันก็คือความเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งอาจจะทำให้นักลงทุนบางส่วนเลือกที่จะเอ่อชะลอการตัดสินใจหรืออาจจะขายทำกำไรออกไปก่อนก็ได้ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้
สรุปสุดท้ายนะครับ ผมก็ยังยืนยันมุมมองเดิม ภาพรวมยังดูดีมากๆ สถิติ October ผลงานของ Ethereum และที่สำคัญที่สุดคือเงินทุนสถาบันที่ยังไหลเข้าต่อเนื่อง นี่คือสัญญาณบวกที่ชัดเจนมากๆ แม้จะมีแนวต้านหรือข่าวเฉพาะตัวที่ต้องฝ่าฟันไปบ้าง แต่โมเมนตัมมันมาทางนี้แล้ว โอกาสในไตรมาส สี่ ผมว่ายังเปิดกว้างอยู่ครับ
ส่วนดิฉันก็ยังต้องย้ำคำเดิมค่ะว่าต้องระมัดระวังตัวให้ดี leverage ที่สูงมาก ๆ ใน Bitcoin แนวรับสำคัญของ Ethereum ที่ต้องลุ้นกันตัวโกง แล้วก็ความไม่แน่นอนใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นกับ Ripple และ XRP เนี่ย ปัจจัยเสี่ยงมันเยอะแล้วก็ชัดเจนมาก ๆ ใครจะเข้าลงทุนตอนนี้ต้องคิดให้รอบคอบจริง ๆ ค่ะ
แน่นอนครับ ตลาดมันซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก การที่เรามาถกกันให้เห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงแบบนี้ ก็เพื่อให้ได้มุมมองที่รอบด้านมากขึ้นนะครับ จากข้อมูลที่เรามีอยู่
ใช่เลยค่ะ ก็หวังว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างเอ่อค่อนข้างเข้มข้นในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปคิดต่อยอดวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งขึ้น เพื่อประกอบการตัดสินใจของตัวเองต่อไปค่ะ